สวัสดีครับ มื้อนี้มา กินตำสไบนางครับมาเด้อครับ ขี่รถไปซื้อในเมืองกาฬสินธุ์ครับ คิดอยากก็เลย ซื้อมาตำกินครับ บ่ได้ถ่ายท่าตำให้เบิ่งนำครับย้านคลิปมันยาวโพดครับ มาครับมามากินนำกันครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตรงไงตรงหน้านะครับ ร่องปลาร้า แม่บุญล้ำครับ สิแซ่บส่ำใดครับ ใส่ปลาร้าขวดเอาครับ <coughs> ปลาร้าขวดละยี่สิบบาทครับ สไบนางก็ ซื้อมาร้อยหนึ่งครับ ซื้อมาตลาดเทศบาลครับในเมืองกาฬสินธุ์ครับเมืองใดๆนี่ ออกเปรี้ยวหวานๆครับ แต่ก็บ่ได้ตำหมดหรอกครับมันก็ได้หลายอยู่ ที่จริงแล้ว ซุมหนึ่งปาดเครื่องไว้ครับ เดี๋ยวไว้แต่ลวกกินกับ น้ำจิ้มนัวขมๆครับ ไว้แต่กินกับข้าวเหนียวยามมื้อแลงครับ บ่ได้เอามาตำหมดครับ ตำสไบนางครับ บักนาว ครับ เป็นครั้งแรกแล้วครับลองมาตำเบิ่ง ตำกินเบิ่งนะครับว่ามันสิแซ่บส่ำใด <laughs> มาพ่อใหญ่
เนี่ย
เอิ้นพ่อใหญ่อยู่ครับบางหันนี่ เพิ่นว่าเพิ่นบ่กินว่าซั่นเพิ่นว่ากิน แล้วว่าซั่นกินข้าวแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า
เออ
<laughs> นี่ครับเพิ่นกำลังมาตักน้ำครับ
เออ
ตักน้ำอยู่สาไปหดผักเราครับ เอาพ่อใหญ่มา ไม่หดซ้ำได้เลยครับจังสิพ่อ
ฮะ
<laughs> คือหดหลายถังแท้
เมียก็เศร้าแล้วล่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะ
ครับอืม เอามาครับพี่
เอาได้ยังกิน
ตำสบายนั่งครับ
ฮะ
ตำสบายนั่ง
ไปนั่งเด้
สบายนั่งงัว
โอ้
ใส่นั่นครับ ลูกสะใภ้ หน้าผมครับ เข้าขี่จักรยานไป ไปซื้อน้ำกินครับในบ้าน ก็มาทวง ขี่รถจักรยานไปเสือครับ บางหันกับลูกเล่าล่ะครับเรียนไปบางหันนี่ ลูกเล่าก็เรียนอยู่นั่นนะครับ โรงเรียน บ้านผมนี่แหละครับ บักทั่วครับ บักทั่วพะไยมือนั่นน่ะ พากันเฮ็ดแล้วกินมื้อนั่นครับ ก็เลยเด็ดเอาอยู่สวนเราครับ มันหลายโพดปล่อยไว้ก็ ก็สิเหี่ยวแห้งถิ่มซื่อครับก็เลย ขอนำเพิ่นมา ไว้แต่ตำกินครับ บ่ได้ตำหลายครับพ่อแม่พี่น้อง ตำหลายหลายกว่านี้ก็ย้าน กินบ่ไหวครับ เลยเอาพ่อกินอิ่มซื่อครับพ่อกินพ่อแก้ ปวดหัวแก้วินหัวซื่อ ตำออกรสเปรี้ยวหวานครับ ครับแซ่บอยู่ครับ นี่ข้าวบักแตงครับ แต่ที่จริงแล้วตอนแรกผมก็ลวกซะก่อนนะครับลวกให้มันสุกซะก่อนครับสบายนั่งเนี่ย
ม่วนคำใหญ่พักหนึ่ง
แล้ว
ไปกินคำน้อย
อ่า <laughs> เป็นไงว่าตัวคำยังไงมาสั่นครับ
หินบ่ล่ะ
จะกินคำหน่อยมาสั่นมันว่าครับ
หินบ่พักนี่
ครับ
มันหินบ่
หินครับ ประกาศหินนะ
เออ ยำคำยังไง
ประกาศหินครับ
ยำคำยังไงเจ้า
ยอดงามงามครับ ว้าวแบบสดน้ำครับผมแซ่บๆ ปลาแดกมันนัวดีครับ ปลาแดกอันนี้ปลาแดกแม่บุญล้ำครับ ขวดละยี่สิบบาท นัวขนาดครับแซ่บขนาด มาใส่ตำบักหุ่งก็แซ่บครับอันผมตำบักแตงเมื่อนั้นมาใส่ตำบักแตงแซ่บแซ่บครับ เฮ็ดกินกินผู้เดียว
ก็จะเป็นมุมนี่ยำคำยังไง
ครับ
คน อ่า
เพิ่งเฮ็ดคลิปมานี่ว่าท่านเดชตำสบายนางนี่เบิ่งจักเทียครับ เลยลอง ตำนี่ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ <laughs> มากินเบิ่งกันหวานสิแซ่บบ่เออรสชาติก็ แซ่บอยู่ครับใส่ได้อยู่ ที่เก่งก็มักรสเปรี้ยวหวานแหละครับ ตะกี้คลิปที่แล้วผม เฮ็ดลวกครับเฮ็ดลวกจิ้มสไบนางครับ ผมเคยลงคลิปที่แล้วครับ แต่ว่าคลิปนี้มา เฮ็ดไอ้ตำสไบนางมึงครับ เพื่อนเนาะปรุงเครื่องเรื่อง กับตำหุ่งนี่แหละครับแบบเดียวกันนั่นนะ แถวย่างตลาดก็หาซื้อยากครับ ไปตะเวนกับ นั่นไปซื้อช่วงนึงเที่ยงกับ ตลาดเขาได้เปิดครับตลาดเทศบาล นี่เพื่อย่างตลาด เลยได้ดิ่งก็ไปซื้อในเมืองกสินครับ มันก็จะไปเปิดช่วงบ่าย บ่ายสี่บ่ายห้า ก็พอที่มีของครับ หาซื้อมากิน นี่ครับบักเขือครับ ต้องบักเขือไล่ครับ ต้องบักเขือไล่ต้องบักเขือสีม่วง ก็ซื้อมาพร้อมกันครับ นี่แหละครับกับสไบนางนี่แหละ ก็บ่มีหยังหลายครับซุ่มนี่กับบักพริก บักนาว ก็เผ็ดครับ พ่อแม่พี่น้อง <laughs> เผ็ด พอดีกำพริกใส่เป็นกำมือ เอาลงไป มัน ได้เผ็ดนะครับ ซื้อพริกมาถุงหนึ่ง ถุงละยี่สิบบาทครับ แต่ก็บ่ตาบ่กล้าเทลงหมดถุงหรอกครับย่านเผ็ดโพด แปรเป็นหน่วยก็จะใส่อยู่ประมาณบาง สิบกว่าหน่วยหรอกครับบักพริก สดน้ำมันครับ สุดยอดครับแซ่บ ลองฝีมือเจ้าของตำลองเบิ่งครับ ตอนแรกก็ว่าสิไปซื้อน้ำข้าเจ้าแหล้วครับ มันก็มีร้านขายอยู่ ไปซื้อก็ต้อง ดิ่งก็ไปซื้อในห้างครับห้างโลตัสอยู่ในเมืองกสิณพุ่น นี่สิมีขายครับ ซุ่มพวกตำสไบนางพวกนี้ครับ แต่ว่าซุ่มร้านมันโดยตรงกับผมกับ บ่ฮู้กันนะมันจะ จำบ่ได้จักมันอยู่หม่องใดจักอยู่เขตใดจักอยู่แถวถนนเขตใดอยู่ในเมืองกาฬสินธุ์ครับ ขี่รถอ้อมหาก็หายากยากครับร้านนี่ขายตำสไบนางครับ มันบ่ค่อยเห็นนะครับ ผมก็เลยต้องซื้อสไบนางมาตำเอาเองครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็สิบ่ยาวปานใดดอกครับ <laughs> พอดีพองามครับพอเบิ่งนั่นแหละ กินแล้วผักสลัดพอเข้ากันได้อยู่ครับ <coughs> ถั่วนี่ก็ <coughs> พอหยำกินเล่นอยู่เด้อครับ พอกินกับได้อยู่ บักถั่ว พ่อใหญ่เราปลูกมันมันครับ มาตำกินก็จะคักเลยผมว่า ครับอ่ะ หมดแล้วครับ โอ้เผ็ดครับ แซ่บหลายครับ จังไดคลิปนี้ครับ <laughs> เดี๋ยวไว้แค่นี้ครับ <laughs> เฮ้ยสวยนั่ง สบายนั่งติดเขียว ผมเที่ยวไม่จิ้มเขียวไปจิ้มเขียวดูโพดครับมันเลยเป็น หูสังวงนะครับ บัดนี้เวลายำ กินอหย่างมันละมีเศษอาหารกับไปฆ่าในหนังครับ มันมาติดอยู่หมองเขียว สอกในพอดีครับเขียวที่เชี่ยวอาหารพอดี จิ้มดูหลายก็พอดีครับไม่จิ้มเขียวครับระมัดระวังน้ำครับเดี๋ยวผู้ใดไปจิ้ม จิ้มข้างหลายก็เดี๋ยวเศษอาหารก็ไปฆ่าครับเลยครับ ถ้ากันบ่จิ้มบ่กันครับ เศษอาหารกับฆ่าเขียวครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปซ้ำนี้แหละครับผมเนาะเอาสั้นๆซ้ำนี้แหละเนาะ ครับ จังไดก็ ถ้าติดตามเบิ้งคลิปต่อไปนะครับสิมากินนี่ยังให้เบิ้งนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ